สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด เสนอ
กินชอบกินขนมชอบกินลูกอมชอบกินจุ๊บจี๊บกินจนพ่อแม่มองเพื่อนฝูงพี่น้องทำตาปริบๆถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ต้องพุงไม่โตต้องฟิตอีกนิดเราจะเลิกลงพุงจะลดไขมันรวมขบวนการไรพุงหากพวกเรากำลังลงพุงจงออกกำลัง เอาแต่กินก็จงระวังเอวออกข้างๆ ออกกำลังให้อารมณ์ดีเลือกกินให้ดี สุขภาพจะดีเพราะไม่มีพุงพุงพุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขบวนการไร้พุงนะครับ รายการเรียลิตี้ครับที่จะมาชวนคนไทยหันมาใส่ใจสุขภาพครับ แน่นอนครับ ร่างกายจะฟิตถ้าชีวิตไร้พุง สร้างสรรค์ความคิดส่งเสริมความฟิตโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสครับ หลังจากตอนที่แล้วครับที่เราไปค้นหาพุงที่โรงเรียนอัธวิทย์นะครับ เพื่อที่จะท้าแบบโยกกวนครับ
หนูครับน้ำหนักเท่าไหร่
ห้าสิบห้าครับ
สูง
ร้อย ห้าสิบหก
อ้วนไม่อ้วนครับ อ้วนนะครับเริ่มอ้วนแล้วครับชื่ออะไรครับ
เดียครับ
น้องเดียปอนะครับ
ปห้าห้องสองครับ
เดี๋ยวถ้าผลออกมาเนี่ยคิดว่าตัวเองอ้วนหรือว่าผอม
อ้วนครับ
เป็นคนอ้วนครับ หนึ่งครับเอาไปหนึ่งครับปึ้งอ้วนครับ น้ำหนักเจ็ดสิบสามครับเป็นคน คนอ้วนครับ เริ่มอ้วนครับ อ้วนครับเอาไปแล้วครับ
ดีใจทั้งชีวิต
หลังจากที่เราได้น้องๆทั้ง สิบเก้า คนเรียบร้อย ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักครับ มาดูว่า สิบเก้า คนนี้น้ำหนักรวมกันได้เท่าไหร่ และน้ำหนักที่ได้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม
หลังจากที่ได้ทั้ง สิบเก้า พุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รอช้าไม่ได้ครับเลยพาเขาไปเรียนรู้เรื่องออาหาร
อ้าวเรามาดูกันลูกว่าถ้าลูกอยากจะลดน้ำหนัก ลูกจะต้องเลือกกินอาหารที่มีแคลอรี่ น้อยหรือต่ำแล้วก็ไป เล่นเตะฟุตบอลแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนพลังงานมันก็สองร้อยห้าสิบแปดแคลอรี่มันก็จะใช้ออกหมดเลยอะไรที่มันเกินมานี่มันเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วมันไปอยู่ที่ อยู่ที่พุงอยู่ที่ร่างกายเราในรูปของไขมันแล้วก็ทำให้เราอ้วน
และแล้ว ทายกกวนของเราก็ได้รับภารกิจสำคัญจากอาจารย์สง่าครับ
รวมกันเบ็ดเสร็จแล้วทั้งสิบเก้าคนให้น้องเขาลดได้ประมาณสิบกิโลรวมกันนะฮะ
ภารกิจท้ายกกวนลดน้ำหนักรวมกันให้ได้สิบกิโลกรัม
เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ภารกิจที่ท้าทายครับทายกกวนของเราก็เลยไปทดสอบความฟิตกับอาจารย์ที่ปรึกษาด้านอออกกำลังกาย
เราทดสอบน้ำหนักตัวเปอร์เซ็นต์ไขมันอัตราการเต้นหัวใจขณะพัก ความดันโลหิต ความจุปอดแรงบีบมือแรงเหยียดหลังแรงเหยียดขา นะครับและความอ่อนตัวแล้วก็สมรรถภาพหัวใจ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องลดน้ำหนักตัว เราต้องลดไขมันเพื่อให้ จำนวนไขมันในร่างกายเราน้อยจำนวนไขมันในร่างกายเราน้อยพอเราโตขึ้นเราก็จะ ไม่เป็นผู้ใหญ่ที่อ้วน
และในวันนี้ครับทายกกวนทั้ง สิบเก้า คนของเรานะครับก็มีโอกาสที่จะได้ไปพบกับที่ปรึกษาอที่สามนั่นก็คือออารมณ์นั่นเองครับทั้ง สิบเก้า คนเขาจะได้เคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากเราบ้างตามพวกเขาไปเลยดีกว่าครับ
ท้ายกกวนโรงเรียนอัธวิทย์ครับวันนี้ต้องออกเดินทาง
เดาดิเดาดิมาทำอะไร
มาหาด็อกเตอร์ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องความอ้วน
นี่คือเดาอะเหรอ
ได้ยินมาครับ
อ๋อได้ยินแอบฟังอะเหรอ
อาจารย์เล่าให้ฟังครับ
อ๋อ
ที่เดามานี้จะถูกหรือเปล่า ต้องติดตามครับ ในช่วงเช้าที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้โห มาจากโรงเรียนอะไรคะเนี่ย
เราพามาพบกับดรจิตราดุษฎีเมธาที่ปรึกษาออารมณ์
ตอนนี้นั่งลงได้ครับผมนั่งลงได้ค่ะ จะอยู่ตั้งแต่เริ่มโครงการจนจบโครงการเลยไหมคะ โอ้วันนี้เด็กๆน่ารักมากค่ะเพราะว่าเห็นว่าเด็กๆนะคะจากโรงเรียนทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันท่านบอกว่าในเรื่องของความมุ่งมั่นเนี่ยเด็กมีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นเป็นลักษณะของความตั้งใจเนี่ยที่ดีมากค่ะดูทุกคนมีพลังค่ะพวกเราเสียงเนี่ยสำคัญมากนะแล้วก็จำเป็นมากๆเลยนะคะถ้าเราจะทำอะไรอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหนังสือให้ได้ดีหรือครั้งนี้ที่เราจะทำกันก็คือในเรื่องของการกำจัดอะไรออกไป กำจัดพุงกำจัดไขมันส่วนเกินออกไปเนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องมีความเด็ดขาดจริงๆลำดับขั้นตอนตั้งแต่ตอนช่วงแรกอะค่ะที่ฝึกให้วันนี้เนี่ยจะฝึกในเรื่องของให้เขามีความรู้สึกภาคภูมิใจหรือคิดว่าสิ่งที่เขาจะทำในการลดพุงของเขาเนี่ยค่ะสามารถทำได้ก็เริ่มจากให้เขามีท่าทางแห่งความสำเร็จก่อนถ้าเราจะลดน้ำหนักให้ได้เนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องน้ำเสียงจะต้องดังแล้วก็จะต้องมีกระบวนท่าให้กับตัวเองด้วยนะ ว่าเราคิดว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้เนื่องจากหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าทำอะไรไม่สำเร็จไม่ถึงเป้าหมายเพราะเขาไม่เคยมีสัญลักษณ์ของตัวเองว่าความสำเร็จเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กเริ่มมีท่าที่เขาทำท่ากันนะคะว่าท่านี้จะจะทำให้เขารู้สึกดีได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาเกิดทำอะไรได้ขึ้นมา มันเหมือนกับเป็นรางวัลนะคะให้กับตัวเองก็คือท่าแบบนี้ใครเคยมีสัญลักษณ์ประจำตัวเองบ้างว่าเวลาประสบความสำเร็จแล้วเรามีท่าทางอย่างไรกับตัวเอง มีไหมท่ายังไงครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย อ่า การเรียนรู้ท่าตรงนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการปลุกเร้ากำลังใจของเขาหรือให้เขาเรียนรู้ว่าอาณาอีกนิดเดียวเขาก็จะสำเร็จได้นั่นคือขั้นตอนแรกนะคะให้เขา ทำท่าให้ได้ขอท่าที่เรามั่นใจว่าเราจะต้องทำได้และทุกครั้งพอทำเสร็จต้องมีท่านี้ทุกครั้งเวลาทำอะไรได้พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม yes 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 แล้วก็ในขณะที่ทำท่าก็จะมีการพูดในเรื่องของการใช้น้ำเสียงคือเรื่องน้ำเสียงจะมีสองแบบก็คือเป็นการยืนยันความเชื่อมั่นว่าใช่ไหมว่าเราจะได้ถ้าตอนช่วงแรกที่เด็กจะทำว่าทำได้ไหมทำได้มันเหมือนกับว่ามันไม่เข้าไปทำให้จิตใจฮึกเหิมนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกระตุ้นเสียงด้วยการบอกว่าทำได้ไหมให้เด็กทำเสียงดังเสียงดังปุ๊บเขาก็จะรู้สึกกับตัวเองภาพตรงนี้มันจะเข้าไปฝังในตัวเองมากขึ้นนะคะเสียงดังๆแล้วรู้สึกได้ว่าหืม มั่นใจแล้วจะก้าวไปสู่สิ่งที่เราจะทำละหนึ่งสองสาม เยี่ยมมาก อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราเขียนนะคะว่าเวลาคำพูดอะไรบ้างที่เรารู้สึกแย่แย่แย่แล้วมันทำให้เราใจเราฝ่อจังเลยอ่ะเขาว่าเราว่าอะไรบ้างลองเขียนสิครับ
ออารมณ์กับการถูกล้อจะเป็นอย่างไรต้องติดตามช่วงหน้าครับ ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปนสิบสองกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
ขบวนการไร้พุง
ทายกกวนทั้ง สิบเก้า คนของเรานะครับได้ไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาด้านอารมณ์นั่นก็คืออาจารย์จิตรานั่นเอง บทเรียนต่อไปใครที่เคยโดนล้อไม่ว่าจะเคยถูกล้อเรื่องอะไรต้องไปติดตามชมครับ
พวกเราเคยถูกล้อกันไหม ถูกล้อว่าอะไรบ้าง อ้วนเหรอเวลาเพื่อนล้อทำไง ล้อกลับเลยใช่ไหม จากนั้นก็จะเริ่มกระบวนการของการที่จะให้เด็กเขาได้ฝึกเรื่องของเสียงหัวเราะนิดนึงเพราะบอกว่าเสียงหัวเราะนั้นจะมีภูมิต้านทานนะคะในการป้องกันเรื่องของอารมณ์ได้อย่างดีเพราะพอเด็กถูกล้อปุ๊บเขาจะเกิดความรู้สึกว่าโอ้โหตายละมันมันรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นแผลใจและเป็นปมด้อยเราถึงให้เขาเขียนปมด้อยออกมาก่อนนะคะในเรื่องของ คำพูดที่เคยถูกล้อจะมีกระจกวิเศษให้กับพวกเรา อยากให้พวกเราลองเขียน คำพูดหรือเรื่องที่เราไม่ค่อยชอบเลยอะคำล้อก็ได้อะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราเขียนนะคะว่าเวลาคำพูดอะไรบ้างที่เรารู้สึกแย่แย่แย่แล้วมันทำให้เราใจเราฝ่อจังเลยอะเขาว่าเราว่าอะไรบ้างลองเขียนสิครับ
เรื่องของการโดนล้อน่าจะเจอกันเกือบทุกคนนะครับ มาดูกันครับว่าอาจารย์จะมีวิธีอย่างไรต่อไป
เดี๋ยวเราจะต้อง ล้อเลียนเพื่อนแล้วล่ะเดี๋ยวจะให้พวกเรานั้น ยืนขึ้นมาแล้วก็ถ้าครูบอกว่าครูจะฝึกหัวเราะให้ก่อนนิดนิดโฮโฮโฮสิ หนึ่ง หนึ่งสองสามโฮโฮโฮ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮูฮูฮู เฮ้เฮ้เฮ้ ครูมีกระจกวิเศษอันนี้นะคะขึ้นมาครูจะต้องแลกกับเพื่อน แล้วเสร็จแล้วครูก็เห็น ใบของเราแล้วใช่ไหมครูก็จะว่า ถ้าครูว่าปุ๊บเราจะต้องทำไงเอ่ย หัวเราะนะ หัวเราะนะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างเพื่อนนะมาด้านหน้าสิครับหัวเราะนะคะหัวเราะครูให้ได้นะหนึ่งสองสามไอ้อ้วน ไปยุ่ง หน้าหมูหน้าหมู เป็นยังไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม เพราะการเปล่งเสียงตรงนี้ค่ะจะทำให้เขาเองนั้นเริ่มรู้สึกว่ามันมีทางออกอ่ะไม่ใช่พอใครว่าปุ๊บไอ้อ้วนก็รีบว่าเขาต่อไอ้เตี้ยไอ้ดำมันก็ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดอะนะคะเพราะฉะนั้นพอเด็กเริ่มล้อตัวเองได้เช่นหน้าซาลาเปาแล้วก็ทำท่าทำหน้าเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นเราฝึกหัวเราะกันก่อนคนถูกล้อหนึ่งสองสาม ปฏิบัติการล้อเพื่อน อ่าแล้วค่ะอ่าแล้วค่ะ อ้าวตอนนี้เงียบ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 เสียงลงและหลังจากนั้นแล้วเราก็พยายามที่จะให้เด็กจินตนาการภาพ ที่ไม่ดีอะค่ะขึ้นมาเพื่อให้เขาละลายภาพโดยการลดความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกหวั่นไหวหรือความรู้สึกปมด้อยโดยการใช้เสียงอะค่ะมันมีคลื่นเสียงอยู่ดันขึ้นไปในสมองแล้วก็ละลายเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเด็กจะบอกว่าภาพที่เขาเห็นหรือที่มันติดตาอยู่ทุกๆคนจะเห็นจินตนาการได้นะคะและพอเราใช้เสียงขึ้นไปละลายอ่ะสิ่งต่างๆที่มันค้างคาใจค้างคาตาค้างคาหูมันก็ค่อยๆออกไปจากตัวเขาตอนนี้ครูจะให้พวกเรานึกคำที่คนเขาล้อเราบ่อยๆนะคะนึกมาหรือได้ยินเสียงทั้งๆที่เขาไม่พูดอ่ะแต่ได้ยินเสียงกัน อยู่ในกล้องหูของเรานะหลับตาไว้นะคะ แล้วครูจะให้เราละลายเสียงนี้ออกไปเช่นถูกล้อว่าอ้วนหลับตาไว้นะ นึกถึงคำนึกถึงภาพที่คนที่เขาเคยล้อเราไว้อะค่ะครูจะให้เราเอาเสียงออกโดยการทำให้มันกัดสั่นสะเทือนจากท้องนะพอครูบอกหายใจเข้าลึกๆพอหายใจออกปุ๊บเราจะออกเป็นเสียงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการสั่นไอตัวของความรู้สึกที่ไม่ดีสั่นสะเทือนสิ่งพวกนี้ให้หายไปได้เพราะฉะนั้นพอเอาของเสียออกไปก็เลยแทนที่ด้วยของดีก็คือการฝึกให้เขานึกถึงภาพที่เขาอยากจะเป็นหรืออยากจะก้าวหน้าได้เขาเรียกว่าเป็นการเอาอุปสรรคออกไปก่อนเราจะดันเสียงขึ้นสมองและให้สมองมันสั่นฟังครูนะคะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ออกมาหืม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 อ่ะออกเสียงอึมให้เสียงขึ้นสมองหืม หลับตาไว้ ครับผมค่ะลืมตาขึ้นค่ะ แล้ววันนี้ครูจะละลายเอาสิ่งค้างๆพวกเราออกไปก่อนด้วยการที่เราจะใช้เสียงนะคะ หัวเราะโดยปิดปากที่ครูสอนเมื่อกี้ เห็นภาพนั้นให้ชัดหลับตาไว้นะตอนนี้อย่าเพิ่งลืมตาเพราะพอลืมตาแล้วเราจะลืมภาพ ให้เสียงดันขึ้นไปที่สมองให้ได้และละลายภาพละลายเสียงตรงนี้ให้หมดออกไป หืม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  ให้สมองภายในสั่นเลยนะให้ละลายภาพ ละลายภาพละลายเสียงไม่ดีออกไป เพราะถ้าเกิดอุปสรรคยังคงอยู่เนี่ยมันคิดว่าตัวเองจะทำได้แป๊บนึงเดี๋ยวมันจะท้อง่ายอีกละแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาอุปสรรคที่มันเป็นแบบเหมือนกับว่าตัวกั้นตัวเขาไว้ว่าไอ้อ้วนไอ้ดำไอ้หน้าหมูอะไรทั้งหลายแหละค่ะออกไปได้เขาจะเริ่มจินตนาการเห็นภาพของตัวเองที่เขาอยากจะเป็นอยากจะมีแล้วก็เป็นความสำเร็จในแง่ของตัวตัวตัวเขาจริงๆแล้วก็ให้เขาเห็นภาพว่าเนี่ยภาพนี้เขาทำได้จริงๆแล้วเขาสามารถจะทำได้เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีภาพความสำเร็จของตัวเองมีหน้าตามีรูปร่างอย่างที่เขาใฝ่ฝันมันเหมือนกับว่าเป็นการเดินตามฝันแล้วล่ะ อยากให้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนคิดตอนนี้เลย กี่สัปดาห์ข้างหน้า อีกสี่สัปดาห์ข้างหน้ารูปร่างหน้าตาเราจะเป็นยังไง เห็นภาพตัวเองให้ชัดและบอกกับตัวเอง ฉันทำได้ ฉันสามารถทำได้ เราทำได้ เราสามารถทำได้ถ้าเขาเห็นภาพตรงนี้บ่อยๆมองภาพนี้นะคะกับตัวเองทุกๆวันเห็นภาพนี้หลับตาปุ๊บเห็นภาพนี้แนวโน้มของความฝันจะเป็นจริงจะมีมากขึ้นทำได้ไหมคะ อ่ะขอท่าแห่งความสำเร็จหนึ่งสองสาม พร้อมไหมว่าเราจะทำได้หนึ่ง สอง สามหนึ่ง อ่าลองดูซิหน้าอะไรเอ่ย จะเลือกหน้าไหนดีเลือกหน้าอะไรคะ เลือกหน้ายิ้ม เย่ตบมือให้ตัวเองดังๆเลย
เมื่อทายกกวนทั้ง สิบเก้า คนได้พบกับที่ปรึกษา สามอ เป็นที่เรียบร้อย หนทางเดินข้างหน้าเริ่มแจ่มชัดขึ้น ความมั่นใจและไฟแห่งความมุ่งมั่นได้ถูกปลุกเร้าขึ้นมาแล้ว ปริศนาก็คือว่า พวกเขา จะเดินไปตามฝันนั้นได้หรือไม่ ต้องตามดูกันต่อไป
ต้องบอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นด้วยความฝันแต่กี่คนที่จะก้าวไปถึงความฝันที่เป็นจริงนั้นต้องมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวว่าจะต้องมีการกระทำเข้าร่วมด้วยเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยต้องให้เขาเห็นเป้าหมายก่อนเพราะว่าบางคนพูดลอยๆอยากจะลดน้ำหนักไหมอยากค่ะอยากครับแต่จริงๆแล้วเขายังไม่เห็นภาพเลยค่ะว่าลดน้ำหนักคืออะไรแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าน่าจะลดนะคุณครูบอกว่าน่าจะทำนะมันเรียกว่าไม่มีเป้าหมายเป้าหมายที่ชัดเจนเขาเรียกว่าต้องมี ผลลัพธ์ค่ะที่มันเห็นภาพให้ได้ก่อนและตรงนั้นเนี่ยถึงจะเริ่มก้าวไปได้นะคะเพราะฉะนั้นต่างกันนิดเดียวนะคะฝันเป็นจริงกับเพ้อฝันก็คือมีการกระทำหรือเอาแต่พูดนะคะแต่เริ่มต้นมันต้องเริ่มก่อนเลยก็คือต้องเห็นภาพก่อนนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับผมแจ็คแฟนฉันสุดหล่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยหล่อแล้วครับเพราะว่ามันมีพุงใหญ่อยู่ครับก็เลยอยากจะลดความอ้วนนะครับแต่ลดคนเดียวเนี่ยมันไม่มันครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะลดพุงเหมือนพี่นะครับผมสมัครมาที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ขบวนการไร้พุงครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ขบวนการไร้พุง
ทายกกวนทั้ง สิบเก้า คนของเรานะครับได้ไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาทั้ง สามอไปที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้แหละครับเราจะไปตามติดชีวิตพวกเขากันว่าพวกเขาเนี่ยจะมีแววที่จะสามารถลดพุงได้หรือไม่เรากลับไปที่โรงเรียนอรรถวิทย์กันเลย Yeah!
การติดตามออาหารกับทายกกวนของเรา ช่วงพักกลางวันบางคนเริ่มกินผักแล้วครับ ด้วยทัศนคติที่ดีสำหรับการกินอาหารที่มีประโยชน์ แม่แบบนี้เยี่ยมมากครับ ต่อไปเราติดตามอออกกำลังกาย
อ่ะไปเลยครับ
ช่วงหลังเลิกเรียนคุณครูก็สนับสนุนให้ออกกำลังกายเต็มที่
ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยโค้ชฟุตบอลด้วยผมจะพานักบอลวิ่งแล้วน้องๆที่เขาทำภารกิจก็คือลดน้ำหนักอยู่เขาจะวิ่งด้วยกัน
วิ่งก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับตามแต่สภาพร่างกายของแต่ละคน
คนไหนที่สามารถวิ่งได้พร้อมกับนักบอลผมจะวิ่งไปด้วย
เหนื่อยครับ
แต่คนไหนที่เขายังวิ่งไม่ค่อยได้ผมก็จะบอกให้เขาเดินเดินเร็วโดยที่ไม่ต้องหยุดให้เหงื่อเขาออกเยอะๆ
วิ่งไม่ไหวก็เดินได้นะครับไม่ต้องหักโหม ทายกกวนของเราต่างทุ่มเทแรงกายอย่างเต็มที่ เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต
ไหวนิดนิด
เหนื่อยครับ
ไหวว่ายน้ำสามสิบรอบยังเคยเลย
ก็คือขอให้ทุกสามสิบเก้าคนนะครับต่อสู้ เราต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านเกณฑ์ที่ทางรายการเขากำหนด ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับผม
เมื่อกระโจนเข้าสู่เส้นทางไร้พุงแล้ว จุดหมายรออยู่เบื้องหน้า ถอยหลังไม่ได้แล้วครับต้องมุ่งไปไขว่คว้าเป้าหมายมาให้ได้ ลดน้ำหนักรวมกันสิบกิโลกรัมคงไม่ไกลเกินเอื้อม
และใครนะครับที่มีเคล็ดลับไร้พุงดีๆนะครับสามารถส่งมาได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้านี้และเคล็ดลับไหนโดนใจขบวนการไร้พุงของเรามากที่สุดนะครับเรามีเสื้อเท่ๆแล้วก็เป้สวยๆมอบให้ด้วยละครับ
ก็จะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตแต่เป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน
สวัสดีครับผมแจ็คแฟนฉันสุดหล่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยหล่อแล้วครับเพราะว่ามันมีพุงใหญ่อยู่ครับก็เลยอยากจะลดความอ้วนนะครับแต่ลดคนเดียวเนี่ยมันไม่มันครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะลดพุงเหมือนพี่นะครับผมสมัครมาที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ขบวนการไร้พุงครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไรพุงขบวนการไรพุง